ไปบุญไป โคตรเท่ ดูดิโคตรเท่ เออดูเท่โคตรเท่ โคตรเท่ โคตรเท่ โคตรเท่แกดูดิโคตรเท่ กล้อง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  สวยกล้องสวย กล้องสวย
จีพีชอบคนไหน
มาเก็ต
มาเก็ต มาเก็ตทีมไหนยาย
เบอร์เก้าเบอร์สามสิบเก้า
บอแมนดอกสามโกไปว่า
เก้าสาม
สับสนแล้วซื้อเลขบ่
เก้าสาม
ซื้อบ่นี่
ไปซื้อไปได้ชื่อ
อ๋อ เชียร์ไผ่ตัว
แล้วก็คะแนนแค่เก้าอันดับ
มาร์คมาเควสนี่ ขี่รถเบอร์อะไร
เก้าสิบสาม
สีสีอะไร
สีส้ม
ขี่รถรุ่นอะไรรุ่นอะไร
ฮอนด้า
ปาแหน่นเปีย
ผมรีบไปแข่ง เดี๋ยว qualify ไม่ทันครับตำรวจเดี๋ยวผม qualify ไม่ทัน
อย่างที่
เราไม่ได้เจอกันมานานมาก
แปดหมื่น
เท่าไหร่นะ
แปดหมื่น
แปดหมื่นบาท เหลาสองด้วยดิ เออ ไป ขออนุญาตนะครับไม่ให้ขึ้นจริงๆครับ นี่ฟิลิปโมโตบิ๊กไบค์ไทยแลนด์ไม่ได้เจอ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ เอ้ยสุดยอด เป็นวันอาทิตย์นะทุกคนเป็นวันอาทิตย์ เราไม่รู้ว่าเราจะไปทันแข่ง โมโต ทรี หรือเปล่าแต่น่าจะแข่งน่าจะทัน โมโต ทู และ MotoGP นะ นี่เป็น grandstand ของฟาบิโอ คราจาเรโรและก็ ฟาซิโกโมเบเดรี ก็คือยามาฮ่าแหละทุกคน นี่แล้วก็น้องน้องไอเดีย น้องไอเดียประมาณนั้น โคตรเท่ ดูดิโคตรเท่ เออโคตรเท่โคตรเท่ โคตรเท่ โคตรเท่ โคตรเท่แกดูดิโคตรเท่ แม่งเจอวิวอาผมเหรอโคตร
ข้างในเหรอพี่พวกกันนะ
เราเจอคนโคราชแล้ว
เดี๋ยวรอรอเบียร์ก่อนพี่เดี๋ยว
รอเมีย
เบียร์เบียร์เบียร์
เบียร์ คนตอนนี้ผมถึงเรียบร้อยแล้ว นี่ จอดได้แค่นี้นะดูโซ่มันเชี่ยเอ้ยรอดมาได้ก็บุญแล้วกู สุดยอดเลยครับผม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่ง ห้า อาร์ มาดูไปข้างในกันทางมันก็จะมุดเข้าไปเนี่ยจะใกล้สุด นี่นายกนายก อนุทินอนุทิน มาทุกคนตอนนี้โมโตทูกำลังแข่งนะครับผม ว่าด้วยเรื่องการหิวเราก็จะกินแล้วก็นั่งดูแล้วก็ ขยับเข้าไปนะครับเดี๋ยวกินก่อน
อยู่ข้างสนามแท้ๆพี่
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างสนามกันตอนนี้ก็กำลังจะออกสตาร์ทแล้วนะครับผมมาดูโค้งแรกกัน
กล้องพี่กล้องเนี่ยกล้อง
กล้องห้วยไร่ใช่ไหมกล้องออกสตาร์ทที่สี่หรือห้านะ
ห้าพี่
ห้าเดี๋ยวมาดู
ครับ
ไฟแดงมาครับ ดับครับ
ไปกล้องไปบวกกล้องเอาขึ้นมาดีไหมเฮ้ยขึ้นมาได้ไหมกล้องได้ไหม ลายในไหมกล้อง
สอดมาตรงกลางนะครับ
ได้เท่าไหร่กล้อง เชี่ยเออได้ที่ห้าเหมือนเดิม
ตกพี่ห้าห้าเหมือนเดิม
มาดูโค้งสามกันทุกคนโค้งสาม
ดูเหมือนว่ายังอยู่ใน
โค้งสามช่วงนี้คือถ้าการแข่งขันนี่คือแบบแย่งกันเลยโค้งหนึ่งกับโค้งสามของสนามช้างนะมันจะแย่งโค้งกันแย่งลายกัน
เข้ามาในโค้งสามครับ
ไหนกล้องอยู่ไหนให้กล้องอยู่ไหน
ไปลายนอกสุดครับเปล่าใครหลุดไปข้างนอก
อ้าวใครใครหลุดไปเนี่ยพี่
ใครปานวะ
ออกไป run off เลย
โอ้ยกล้องโดนไหมวะนะ มาดูโค้งสี่กัน
น่าจะหล่นหกแล้วพี่กล้อง
โค้ง โค้งสี่มันโค้งเมื่อก่อนที่กล้องลงไปกองใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือโค้งห้าวะ
โค้ง high speed อะพี่โค้ง
มาแล้วครับผม high speed โค้งนี้แหละ
สี่
ตอนนี้อันดับที่สี่ครับผมกล้องสู้สู้
นะครับขึ้นมา
แซมโลมาอยู่ข้างหลังอ่ะ ตอนนี้เหลือสิบรอบนะครับผมเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูที่โค้งสิบสองกันโค้งสิบสองเราผม Layzaracing ผมเลือด ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้า แต่โซ่จะขาดหรือเปล่าไม่รู้นี่เรากำลังเดินทางไปที่โค้งสิบสอง side stand นะครับ ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ พอเลยครับ ตัวตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสนาม เดี๋ยวผมจะไปดู side stand สักที่ฝั่งโน้นหรือเปล่า แต่เขาให้จอดรถที่ตรงนี้อาจจะได้ขึ้นรถอีแตนไป ตอนนี้ โมโต ทู เหลืออีกประมาณสี่รอบสนามก็จะจบแล้ว นะครับตอนนี้
ขออนุญาตติดนี่เป็นด้วยนะคะ อ่าได้
นี่ไม่มีสัญญาณมีแย่งดูในจอมอนิเตอร์อยู่ห้องแอร์สบายกว่า
ใช่พี่
อันนี้ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครอันดับที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวพาขึ้นไปดู side stand นะครับผมบรรยากาศของ side stand จ้าเอ๋สวัสดีครับ ดูดินี่เอ๋ ตอนนี้เหลือกี่รอบแล้ว
ตามสี่
อะ
เหลือกี่รอบ
เหลือกี่รอบอะเออจำไม่ได้
ท่านแรนนั้นก็เริ่มมานะครับ
<laughs> น่าจะรอบสุดท้ายแล้วไหมครับเนี่ย
ช่วง sector สุดท้ายของการแข่งขันที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตแล้ว
อันนี้คือ ถ้าว่า sector สุดท้ายคือรอบสุดท้ายครับผม sector สุดท้ายก็คือน่าจะเป็น
เจอนะครับ มาแล้วครับ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง มาแล้ว
ห่างจริงๆฮะ ไปโตบัสต้าวันนี้
เปโต
สมบูรณ์มากครับ
วัตตา
เข้าใกล้ที่สุดเลยทีเดียว
ตามมาด้วย กล้อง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  สวยกล้องสวย กล้องสวย มาตอนนี้เราก็ warp มาอยู่ที่โค้งหนึ่งแล้วนะครับผมตรงนี้คือโค้งหนึ่งนู้น
พอดีอ่ะใกล้
grandstand เราจะไป side stand โค้งสามกันตรงนู้นก็เดินทางมานานนิดนึงขี่มารอบสนามเลย
รอบสนาม รอบสนาม
เออ มาดูบรรยากาศทุกๆโค้งนะครับผมว่ามันมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างสนามด้านซ้ายมือของเราก็คือสนามเอาไว้ให้แมงคีนาคแถวบ้านมา drift เล่นนั่นเอง ไม่หรอกคือตรงนี้เป็นสนาม drift นะครับสนาม drift ของสนามช้าง
อะอะไรนะพี่แมงขี้หน้า
อ่ะเดี๋ยวให้พี่ขี่รถเข้าไปส่งที่โค้งสามนะครับผมอ้าวมีคนพาไปแล้วส่งแล้วผู้สาวเนาะ
จ้า
ไซนี่ไปส่งหมอ
ว่า
เอ้ยไปโอเคทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วครับผม side stand โค้งหนึ่งโค้งสองจะดูบริเวณนี้เลย
โขนนะฮะ
พี่ Layzaracing
เฮ้ยแก้ว
เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี
สวัสดีครับ
ให้ทั่วโลกได้เห็นนะครับ
side stand โค้งสองนะครับผมก็จะได้เห็นบรรยากาศโค้งหนึ่งแล้วก็โค้งสอง เอารถสตาร์ทออกมาแต่ผมชอบโค้ง แต่ละโค้งมันก็มีเสน่ห์ของมันนะ
เอ้าไอ้สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับผม
สุดยอดสุดยอด
ยอดยอด
ไอ้ติดติ๊กเกอร์มานำบ่นี่
บอพอติดเลย
โอ้
โอ้โหไม่เห็นอะไรหรอกเห็นแต่รั้วเห็นแต่รั้ว
ใสแล้วก็ทางแฟนๆนี่ก็ต้องบอกว่าวันนี้
ใช่ ถ้าอยากเห็นสวยๆต้องปีนไปดูบนหลังคาตรงนู้นมันจะเห็น
ดีไหมพี่เรา ไปทุกไซส์
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ว่าจากโค้งสามครับ เพราะว่าสไลด์เพราะว่าสไลด์ สวัสดีครับสวัสดีครับ Hello hello โบ
ฮัลโหลเป็นดา
บันเดอร์ สวัสดีครับ ยายเจ้ามาเชียร์ผู้ใด
เชียร์
เบอร์ไหน
สมเกียรติ
สมเกียรติเอาเขาแข่งแล้วเด้อล่ะยาย
จ้า จ้าแข่งแล้ว
ได้ที่เท่าไหร่เอาเจ้าว่าเจ้าเชียร์
ที่สาม
โอ้หูพร้อม เขาขี่รถรุ่นไหน สมเกียรติเนี่ย
สามห้า
สามห้า
สามสิบห้าเบอร์
เบอร์
รุ่นเขาแหมรุ่นแหมยี่ห้อรถแหมยี่ห้อรถหูจักวะ
ฮอนด้า
ฮอนด้า
ฮอนด้าโอ้ย้ายมาจากบ้านไหนเนี่ย
อยู่จากสุรินทร์จ้ะ
สุรินทร์
จ้า
โอ้มาไกลเลยมาสองคนบ่ครับ
จ้า
ครับ
โอ้ผู้ใดผู้ใดพามานี่ยายพามาแต่
รุ่นรุ่น MotoGP ชอบชอบชอบคนไหน MotoGP ชอบคนไหน
เออมักผู้ใด MotoGP ได้ว่าแมนโมโตทู
MotoGP ชอบคนไหน
มาร์เก็ต
เออ
มาเก็ต
จ้า
มาเก็ตทีมไหนยาย
เบอร์เก้าเบอร์สามสิบเก้า
บ่แมนดอกสามเก้าไผว่า
เบอร์เก้าเก้าเก้า เก้าสาม
<laughs> สับสนแล้วซื้อเลขบ่
เก้าสาม เก้าสาม
ซื้อบ่นี่
บอกได้ไปชื่อไปได้ชื่อ
อ๋อ
แกมาสามครั้งแล้วพี่
อ๋อ
มาสามปีแล้วครับสามปีติดปีแรกแกไม่ได้มาแกมา
โอ้อันอันนี้ผู้ใดเจ้าเป็นลูกบ่
ติด ลูกลูกครับลูกครับ
เป็นลูกเลย
ลูกพาแม่มาหรือว่าแม่พาลูกมา
ผมผมพาแม่มาครับ
อ๋อแม่กับเบิ่งน้ำ
แม่แกแกชอบดูดูในทีวีแกดูทุกนัดเลย้พี่แกดูแกดูจนครบยี่สิบสนาม
โอ เจ้าบ่บ่เบิ่งเลซ่าเนี่ยบ่ยายเลซ่าแหม เจ้าฮู้จักบ่ยายแล้วบ่เบิ่งเลซ่าแหม
อะไรนะ
เออนั่นแหมยายเจ้าก็เบิ่งแต่มาเกตเจ้าเบิ่งเลซ่าเนี่ยคนไทยเขาอ่ะ
แก แกแก แกแกดูหลายปีแล้วพี่แกชอบดูใน
อ๋อเบิ่งในทีวี
แกแกแกดูก่อนก่อนบุรีรัมย์
อ่า
สองพันสิบแปดอีก
โอ้น่ารักน่ารักพี่หนามาอีกบ่ยาย
แกดูแต่ในทีวี ก็เลยมีเมืองไทยผมก็เลยตรงนี้เองก็เลยพามา
ครับ โว้ยต่างประเทศก็ไป
ไม่ใช่ต่างประเทศดูในทีวีแกจะดูทุกนัดแกจะดูทุกทุก้
อ๋อต่างประเทศดูในทีวี โอ ยาย
แกจะดูทุกสนาม
ถ้าถ้าดูทุกสนามใครคะแนนมาอันดับหนึ่งเลยยาย MotoGP
แกอันอันอันนั้นอันนั้นแกไม่ทราบหรอกครับ
อ๋อไม่ทราบ
ครับถ้าผมมาทำงานผมจะเปิดทีวีให้แกดูเปิดทิ้งไว้เปิดเปิดช่องไว้
โอ้ยายชอบความซิ่งเนี่ยสมัยสาวๆนี้
ครับแกชอบแกชอบ
ซิ่งเลยใช่ไหมยาย น่ะ
<laughs> แก
<laughs>
แกเห็นผมดูแกก็เลยดูดูด้วยแกจะชอบ
อ๋อ
ครับ
ยายอายกล้อง
ยายอายุเท่าไหร่แล้วเนาะ
อายุแปดสิบเก้าเอาเจ็ด
เอาอายุเจะของก็จำผิดจำถูกเหรอเจ็ดสิบแปด
เจ็ดแปด แปดจ้า
โอ้สุขภาพแข็งแรงเนาะยายเนาะ
จ้า
ถ้าผมอายุเท่ายายเดี๋ยวผมจะมีแรงมาดูไหมด้วยด้วยลูกชายกับผ้ามาลูกชายก็จะแม่นดีเนาะ
จ้า
โอเคยายเชียร์สนุกเด้อ
จ้า
ขอบคุณครับ หมดที่นั่งแล้วใช่ไหมครับ
นี่ครับนั่ง
อันนี้ side stand สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วพี่
side stand สุดท้ายแล้ว เอ่อ นี่นะตรงนี้จะเป็น side stand ของโตโยต้าใช่ไหมพี่เกี่ยวไหม มีใครขี่โตโตโยต้าอยู่เนี่ย ยังยังขอบคุณครับ ยังยังยังวะเดี๋ยวมันไม่ได้การได้งาน
กลับพร้อมกันไหม
เดี๋ยวไม่ได้การได้งาน
กลับโคราชพร้อมกันไหม
เอออ่ะตอนนี้เราจะไม่เดินนะครับผมเราจะให้พี่เขาไปส่งเขาดูว่าพี่เขาจะไปส่งไหมนะครับผมแยกก่อนทิ้งอะไรวะพี่เขาเขาบอกว่าทางนี้มีมีรถสามล้อไปส่งดิ
รถอย่างนี้เป็นขนขยะอยู่ครับ
ขนขยะเอาถือว่าเป็นขยะหนึ่งวันไปส่งผมโค้งสามได้ไหมครับ ได้ไหมพี่ ได้ไหมป๋าคุยกับไผ่ครับถือว่าผมเป็นขยะก็ได้ไปส่งผมโค้งสามเลยป่ะครับ
อ่าที่แรก
ผมยางมาล่าเราต้องพูด
ว่าว่า มาหลายฝรั่งก็มาที่แรกหมู่บ้านกับบริการเขาอยู่
ครับเอา
มาที่นี่เขาบ่ให้บริการ
น่ะบริการนะฝรั่ง
บ่ให้ฝรั่งกับบ่บริการ
โอ้
เขาบ่ให้บริการมาขำกันบนเทีย
เออ
รถแข่งไปมาอันช่วงบอก
บ่ได้ รถแข็งเนี่ยไปโค้งสามนี่มีนี่เมียผมยางมาแล้วโค้งหนึ่งผมผมล่าแล้ว
แม่ บัดที่นี่เดี๋ยวว่าเห็นคนหนุ่มรูปหล่อเห็นสาวมันนั่นไปส่งยุ่งกับสิวาอีกว่าให้มาเต็มนี่ให้ไปส่งเข้าเมื่อวานไปส่งนายโยมมื้อนี้ส่งบ่ได้
อ่ะ อ๋อ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าห้ามคือให้เฮาอยู่เฉพาะโซนตัวนี้ห้ามไปแบบ
ความผิดอนุทินเลยนี่
แม่น
โอ้ยสั่งเลยว่ะบ่เลือกดอกปีหน้าข่อยอีหลีข่อยบ่เลือกไอ้ผมไม่ได้เอาแต่ขยะไปส่งเจ้าไปส่งขยะได้ไปส่งพวกผมบ่ได้คนนี่ไปส่งผมเนี่ยถือว่าผมเป็นขยะต่อไป
มาเต็มเห็นใจอยู่ เห็นใจทั้งผู้สาวผู้แสก็มาผมมาส่งตัวไปส่งก็ได้เขาบ่ให้ไปส่ง
อ่า อ๋อ
ก็เลยมันเป็นข้อปฏิบัติในเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยได้อยู่ขี่รับส่งบริการ
โอ้ โอ้ครับผม
มาที่มันมาแบบนี้ปั๊บเขาต้องเคารพกติกามาที่เขาบอกมาแบบนี้
อืม
อันจริงรถนี่เขาก็บริการนี่
นี่ล่ะเขาก็บอกผมว่าติ๊กเกอร์ที่แหละเขาสี่มาทั้งนี้สามรอบสามรอบไปส่งนายเขาสั่นว่า เอาว่าไปยังผมยางก็ได้ครับผมขอบคุณครับเป็นขยะก็ไม่ได้เขาไม่ไปส่ง ขอขอบคุณฟาโกเมนโบเดลี่บุรีบุรีลี่นะครับผมที่ให้เราขี่ขึ้นไปด้วย
มัน
ไปนั่งนิด
ได้ยิน
ไปเลยลูกเพ่ไปเลยให้ยกล้อไหมวะ
ยกล้อไหมนี่พี่
แรกๆก็ดีอยู่นะน่ากลัวว่ะพวกพี่เป็นอะไรเนี่ย ฮะ เป็นอะไรนะ driver อ๋อนี่นี่นี่เก็บขยะแบบนั้นแหละที่ เขาเรียกเลย อันนี้คือ warm แล้วใช่ไหม warm up แล้วครับผม เฮ้ยทำไมหมอบมางั้นวะ ทำเป็นเล่น
แจ็คหรือเปล่าพี่แจ็คมิลเลอร์
อ่ะ
แจ็คมิลเลอร์หรือเปล่า
เฮ้ยมามาเกตเลย มามาเกตเนี่ย เหมือนขี่จะทรงกันเห็นนะขี่ไม่ไหวจะทรงตั้งตั้งคิดในใจอยู่ว่าเฮ้ยสวัสดีพี่ สวัสดีครับ อ่าพี่ครับจอดตรงนี้แหละครับขอบคุณครับขอให้ถูกเลขถูกหวยครับผมขอให้ได้จัดเด็กครับ ยอดไปเลยเรา มันมีไหมล่ะ
ภาพบรรยากาศครับต้องบอกว่าสักครู่นี้ก็เป็นการ
นี่แหละ ไป โค้งสามใครก็รู้นะครับผมว่าตรงนี้มุมสวยเพราะว่า
Lightning Lap นะคุณผู้ชมครับในรุ่นนี้ครับเมื่อวานนี้แข่งขันกันมาแล้วใน
เราไปอยู่ตรงนู้นก็ได้พี่เนี่ย
ไม่ได้
ช่วงของ
ครึ่งหนึ่งของการแข่งขันจริงใช่ไหมฮะ ที่เขาจัดขึ้นมานะครับ
ถูกต้องแล้วครับ
อันนี้
ครึ่งหนึ่งในการแข่งขันจริงแล้วก็คะแนนเพียงแค่เก้า
เชียร์ไผ่ตัว
มาร์คมาควิ
อันดับ
ครับผม
มาร์คมาเควส
คะแนนก็แบ่งครึ่งด้วยหักครึ่งมาจาก
เฮ้
คะแนน
ขี่รถเบอร์อะไร
อ่าของแชมเปี้ยนชิพ
เก้าสิบสาม
สีสีอะไร
ที่ที่รวมกันอยู่แล้วนะฮะ
สีส้ม
ขี่รถรุ่นอะไรรุ่นอะไร
รวมจุดเอาเอารวมด้วยครับ
ฮอนด้า
รวมด้วยแต่ว่า
ปาดแหน่นเปีย qualify ได้ที่เท่าไหร่
ไม่รู้เพิ่งมา
เอ้ยได้ไงอ่ะ
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมาครับ โอ้สวัสดีครับพี่ มาจากไหนเนาะเจ้า
มาจากนนทสุวรรณครับ
นนสุวรรณ นนสุวรรณนี่
อำเภอโนนสุวรรณครับ
ไออ๋อ นนสุวรรณเจ้าเชียร์ผู้ใดเบอร์ใด ฮะ
สามห้าเอ้ย สามสามห้า
สามห้า แข่งไปแล้วสามห้าจบไปแล้วอีกรายการหนึ่งแล้วบัดเนี่ยเชียร์ผู้ใดต่อไปเป็น MotoGP เด้ มาตั้งใจมาเชียร์แต่โมโตทู อ๋อ
โอ อาร์ไทยแลนด์กรังด์ปรีสองพันยี่สิบสามในรุ่น
ทุกคนผมจะดูควบคู่ไปกับจอ ตอนนี้กำลังออกแล้ว นะครับตอนนี้เราอยู่ที่โค้งสาม
MotoGP All Star ครับ โอ้ยมาติดเขาไม่ดีครับไม่ปรากฏว่าทางฝั่งของลูก้ามารินีแต่ก็ยังได้อยู่นะครับ
ออกมาแล้วครับ โอ้ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
holeshot ของเขาแม่ออกตัวไปไม่ดีแต่ยังสามารถยึดหัวหาตรงนี้มาได้
มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว มาโค้งสองแล้ว โค้งสไลด์โค้งสไลด์
อเล็กซ์โรครับแล้วก็ลูก้ามารินีข้างหลังนั้นเป็นที่สู้ขึ้นไปถึงอันดับที่สี่แล้วนะครับ
เดี๋ยวมาดูมาดูมาดูจอ เมื่อกี้ดูไม่ออกเลยว่าใครยังไง
เป็นโกปัญญาออกจากกรีดร้านในอันดับที่หกนะครับ
แม่งดีเลยเป็นนาทีเลยว่ะปอน
ตอนนี้ เป็นทางฝั่งของแบรดบินเดอร์ครับเดอร์โอ้โหนี่อเล็กซ์มาเกสอันดับหกครับมาริวิยาเลสอันดับืที่เจ็ดครับแล้วก็มาร์คขึ้นมาสู่อันดับที่แปดครับ
อ ม
นี่แค่ยังไม่ถึงรอบนะครับต้องต้องน้ำใช่ครับมาถึงตรงนี้เริ่มมีระยะห่างของกลุ่มที่ battle อันดับที่หนึ่งและ battle อันดับที่สี่กันนะครับโอ้นี่ครับครับเปโก้ ออกมาในเรื่องราวของการใช้ยางกันหน่อยนึงนะครับผมส่วนใหญ่เลือกเป็นหน้า
ใครเหรอ
หลัง hard กันทั้งหมดเลยนะครับมี โคเอสเรโกโลครับที่เลือกใช้หน้า hard หลัง hard ครับ hard hard ด้วยกันทั้งคู่ครับตอนนี้กำลังจะถึงโค้งที่สองครับดูการเล็งหนักๆแล้วก็ power slide เข้าโค้งของฮอร์เก้มาติ
เอ๊ะลอสซี่ไม่มาเหรอว่างานนี้เหรอเฮ้ยพี่ลอสซี่มาไหม
คงไม่มาแล้วครับพี่
ไม่มาหรอกเนาะน่าจะนอนเลี้ยงหลานอยู่บ้าน
เขาถ่ายให้เองนะเขาไม่ถ่ายหรอก
มาดูว่าใครจะเข้าครับ เก้า
เฮ้ยครับดูความยกลึกของนักการทั้งสามคนครับผม
เฮ้ย
สองฮอเก้มาตินแบงค์เดอร์ปัญญา
ไม่ได้ ไม่ได้ ตามนั้น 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 โอ้
ร้อยครับผมสำหรับการ
มาติน
ทางโดยการผ่านฝีมือของฮอเก้มาตินนะฮะ ตามด้วยแบงค์
มาดูครับมันช้าหน่อยนึง โอเคครับผมมาตินบินเดอร์ปัญญายา กวาตาอันดับหกครับ โอเค ก็สนุกมากสำหรับสนามนี้นะทุกคนก็เดินทางปลอดภัย เจอกันใหม่ปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ เจอกันด้วยพี่ เจอกันโค้งสามนี่แหละเรา เป็นไงพี่ชัย
สุดยอด
รอนซี่ที่หนึ่งเนี่ยเมื่อกี้นี่พี่
ใช่ใช่
แล้วก็ตามด้วยไอ้ไอ้นะ
เท่าไหร่พี่
ไม่ไม่
มาร์คมาเก็ตอ่ะ
ที่อะไร
มาร์กเลยมันเล่น Facebook อยู่นู่นครับผมอเมริกาครับ
อันนั้นมันซักกระเบิกพี่
พี่ชัยเมื่อกี้เป็นไง
สนุกดี
ปีหน้าหวังว่า
ปีหน้า
เราจะ exclusive กว่านี้หน่อยนะปอนเนาะ
ปีหน้าปีนปีน
ครับผมโชคดี
การแข่งขันล็อก
งานเลี้ยงย่อมมีเลิกลาต่างคนต่างเดินทางกลับบ้านหาลูกหาเมียหาหมา โอ้พี่เปิดเพลงให้ฟังเรื่องพี่ป๊อดลำโพงเพลงกว่าราคารถบัสเหรอวะนี่ พูดอะไรของท่านก็มี โอ้จักเพลงหน่อยด้วยพี่ฝนตกบ่เปียกบ่เปียก คุ้มพาโอ้ใจเอาอีหลีป่ะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ MotoGP โอ อาร์ กังปี Thailand นะครับผมก็เจอกันใหม่ปีหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมสำหรับปีนี้ไม่ได้เจอใครไม่ได้ทักทายใคร หรือว่าใครทักทายผมแล้วไม่ทันได้ถ่ายรูปหรือว่าคุยทักทายด้วยก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็เจอกันใหม่อย่างที่บอกปีหน้า MotoGP เดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกคนแล้วเจอกัน
มาจากปากช่องครับ
โอ้บ้านเองเนี่ยโคราชบ้านเองเนี่ย
วิ่งตามมาแต่ข้างในเลย
โอ้ดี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 